ตำรวจสภ.เมืองแพร่รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านจำหน่ายยางรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแพร่อย่างรุนแรงจึงได้ประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลทุ่งกวาวและพื้นที่ใกล้เคียงเกือบ 20 คันเข้าระงับเหตุพบควันไฟลุกไหม้ที่โกดังเก็บยางเปอร์เซ็นต์ที่มียางอยู่ 1,000 เส้นและลุกลามไปถึงชั้น 2 ของอาคารซึ่งใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้เบื้องต้นเสียหายหลายแสนบาท ตำรวจสภ.เมืองระยองรับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้ที่ร้านเฟนสนุกเกอร์ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองซึ่งจุดที่ไหม้เป็นปล่องเหล็กระบายอยู่ด้านหลังของภายในครัวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครระยองใช้น้ำฉีดสกัด 20 นาทีไฟจึงดับลงตรวจสอบพบว่ามอเตอร์ระบายควันเกิดลัดวงจรเบื้องต้นเสียหายประมาณ 10,000 บาท กู้ภัยสัจจะพุทธธรรมระดมฉีดน้ำและใช้สารเคมีฉีดเพื่อสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้โกดังเก็บวัสดุเหลือใช้ซึ่งเป็นโรงงานผลิตโทรทัศน์เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงเนื่องจากเป็นวัสดุจำพวกโฟมที่รองรับการกันกระแทกของโทรทัศน์รวมทั้งชิ้นส่วนโทรทัศน์ที่ไม่ได้ใช้แล้วใช้เวลา 30 นาทีเพลิงจึงสงบลงสันนิษฐานเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เกิดไฟฟ้าลัดวงจรที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองจังหวัดเลยทำให้ไฟไหม้สายเคเบิลและเกิดไฟฟ้าดับโดยแม่บ้านอบต.น้ำหมานบอกว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนจู่ๆได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นมาที่เสาไฟฟ้าจากนั้นก็มีประกายไฟเริ่มช็อตออกมายังเสาไฟฟ้าด้านนอก 4-5 ต้นจนไฟลุกไหม้ทำให้ชาวบ้านขนน้ำมาจากบ้านเพื่อมาช่วยกันดับไฟแต่ไม่สามารถดับได้เนื่องจากไฟอยู่ที่สูงสาดน้ำไม่ถึงจนรถดับเพลิงมาถึงจึงสามารถดับไฟไว้ได้